สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้เรามา ฟังสาระดีๆนะคะ จาก นานาสาระท้องถิ่นนะคะ วันนี้จะได้นำเสนอในเรื่องของ อา บทบาทของ อาครูช้างนะคะ ที่ปรากฏอยู่ในจังหวัดสุรินทร์นะคะเนาะ ซึ่ง งานนี้นะคะเราได้ ถูกนำเสนอเป็นผลงานทางวิชาการนะคะที่ได้นำเสนอบนเวที วิชาการระดับชาตินะคะครั้งที่สามนะคะ เป็นการประชุมวิชาการระดับชาติเวทีวิจัยศิลปะและวัฒนธรรมศึกษาครั้งที่สามนะคะของมหาวิทยาลัยสารคามนะคะจังหวัดสารคามพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสามนี่เองนะคะ ฉะนั้นเรามาดูถึง ความสำคัญนะคะว่าจากการศึกษา ผลงานชิ้นนี้เนี่ย นะคะเรากำลังที่จะให้ความสำคัญในเรื่องของบทบาทของครูช้าง ว่าครูช้างที่อาศัยอยู่ในจังหวัดสุรินทร์เนี่ยนะคะถือว่าเป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญ ในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ครูช้างที่มีมากที่สุดนั้นก็หนีไม่พ้น พื้นที่ของบ้านตากลางนะคะ เป็นพื้นที่กลุ่มคนเลี้ยงช้างหรืออาเจียงคนเลี้ยงช้างนะคะหรือกลุ่มอาเจียงคนเลี้ยงช้างก็ได้นะคะซึ่งถือว่าเป็นภาษากุยหรือภาษากวยเช่นเดียวกันเนาะ ฉะนั้นเรามาดูถึงบทบาทของครูช้างเนี่ยนะคะได้อธิบายว่าเป็นผู้ที่เคยอยู่กับช้างมาก่อนเนี่ยตั้งแต่สมัยเป็นหนุ่มๆนะคะเป็น ตัวเล็กๆนะคะก็อยู่กับครอบครัวนะคะแล้วก็มีความเกี่ยวพันกับช้าง มาตั้งแต่อดีตนะคะแล้วก็ประสบการณ์เนี่ยก็จะต้องเป็นผู้ที่เคยเลี้ยงช้างมาก่อนแล้วก็จับช้างมาด้วยแล้วก็มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการจับช้างนะคะแล้วก็มีความเข้าใจนะคะในพิธีกรรมนะคะก่อนเริ่มในกระบวนการต่างๆหรือข้อประพฤติปฏิบัติบางอย่างที่บ่งบอกว่า ครูช้างนะคะมีบทบาทหน้าที่อย่างไรบ้างนะคะ ครูช้างเนี่ยนะคะได้รับการถ่ายทอดวิชาความรู้เนี่ยที่เรียกว่าศาสตร์นะคะสำคัญหลายอย่างด้วยกันเนาะตลอดจนข้อประพฤตินะคะในเรื่องของครรลองจารีตโอวาทนะคะจนกลายเป็นบุคคลที่ชุมชนกลุ่มชนชาวไทยกุยเนี่ยให้ความนับถืออย่างมากนะคะจะต้องมีข้อวัดปฏิบัติที่ดีนะคะมีการประพฤติปฏิบัติในเรื่องของคำพูดการวางตัวครอบครัวแล้วก็สภาวะจิตใจและก็อารมณ์นะคะจน พูดง่ายๆก็คือปฏิบัติดีนั่นแหละนะคะเป็นหนุ่มฆราวาสที่ปฏิบัติดีแล้วก็ไม่มีชื่อเสียงด่างพร้อยนะคะตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันนะคะฉะนั้นจึงได้กลายเป็นจึงได้เชื่อถือแล้วแล้วก็ได้กลายว่าเป็นบุคคลที่ ให้ความเคารพนับถือของกลุ่มชนนะคะค่อนข้างที่จะ อยู่ในวงกว้างนะคะจนกลายเป็นบุคคล ชั้นพิเศษขึ้นไปอีกระดับหนึ่งมากกว่า มนุษย์โดยสามัญชนปกติธรรมดาโดยทั่วไปนะคะ ฉะนั้นครูช้างเนี่ยนะคะจะต้องมีศาสตร์นะคะที่มีความ เกี่ยวข้องกับอำนาจลึกลับนะคะ แล้วก็สามารถที่จะ รักษาคนหรือสามารถที่จะ ช่วยเหลือคนนะคะไม่ว่า มนุษย์หรือผู้คนที่มีความเดือดร้อนนั้นนะคะจะมีผลกระทบมาจากสิ่ง ไม่ดีนะคะที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของวิญญาณไสยศาสตร์หรืออาคมต่างๆด้วยนะคะดังนั้นครูช้างจึงถือว่าเป็นผู้ที่มีอิทธิพลต่อกลุ่มคนเลี้ยงช้างอย่างมากแล้วก็มีบทบาทในหลายๆด้านนะคะได้แก่การทำน้ำมนต์การปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีนะคะในพิธีกรรมเส้นประกำช้างในแต่ละปีก็ต้องให้ ผู้จับช้างนะคะเป็นผู้ประกอบพิธีกรรมนะคะแล้วก็พิธีกรรมตัดงาช้างนะคะแล้วก็พิธีกรรมเป่าสไนเพื่อบูชาดวงวิญญาณบรรพบุรุษนะคะระบบความเชื่อของกลุ่มชนชาวไทยกุยเนี่ยได้ให้ความเชื่อถือต่อช้างด้วยเหตุนี้ผู้ที่ทำหน้าที่ที่เป็นครูช้างเนี่ยจึงมีบทบาท แล้วก็สำคัญอย่างมากต่อการประกอบพิธีกรรมและยังมีความสามารถพิเศษในหลายๆด้านเช่นมนต์คาถาอาคมหรือการป้องกันตลอดจนถึงการสะกดหรือการกล่าว อัญเชิญนะฮะ ดวงวิญญาณต่างๆแล้วก็ เทวดานะให้มาสู่ พิธีกรรมในการที่กลุ่มชนตัวเองได้จัดขึ้นนะคะแล้วก็การรักษาและรู้ศาสตร์ในด้านของการจัดพิธีกรรมและก็การตกแต่งและระเบียบขั้นตอนในพิธีกรรมต่างๆนะคะ ฉะนั้นจากความสำคัญตรงนี้เองนะคะทำให้เราได้ทราบว่าครูช้างเนี่ยนะคะได้มีบทบาทนะคะได้มีบทบาทต่อกลุ่มชนแถบ อีสานใต้นะคะเพราะว่าโดยวัฒนธรรม ในรูปแบบของวิถีชีวิตของกลุ่มคนชาวเลี้ยงช้างเนี่ยนะคะก็มีเยอะในปัจจุบันแต่กลุ่มที่เคยเลี้ยงช้างมาก่อนเคยจับช้างมาก่อนแล้วก็เป็นผู้ที่เคยร่ำเรียนอ่านเขียนในศิลปะวิทยาศาสตร์ วิชาคชสารแล้วก็มี พิธีกรรมเฉพาะแล้วก็รู้เคล็ดลับในการจับช้างต่างๆเนี่ยกลุ่มคนเหล่านี้นะคะท่านจะได้รับการนับถือจากคนรุ่นต่อมาก็คือรุ่นทุกวันเนี่ยแม้แต่ว่าจะมีหมอช้างเกิดขึ้นอย่างมากมายแต่ก็เป็น เด็กรุ่นใหม่ ในสังคมปัจจุบันนะคะไม่ได้เกี่ยวกับคนรุ่นก่อนฉะนั้นมันจึงมีความแตกต่างกันนะคะฉะนั้น หมอช้างควานช้างนะคะ ที่ได้เลี้ยงช้างต่างๆเนี่ยนะคะก็จะให้ความเคารพต่อครูบาช้างเนี่ยเพราะว่าถือว่าเป็นผู้ที่มีบทบาทในกลุ่มคนเลี้ยงช้างแล้วก็ยังมีอิทธิพลในด้านจิตใจแล้วก็มีในวาระประจำปีมีการประกอบพิธีกรรมในการประกอบความเชื่อต่างๆที่เกี่ยวข้องกับช้างก็ได้นำคนกลุ่มนี้นะคะที่เป็นครูบาช้างเนี่ยเป็นผู้ที่มาประกอบพิธีกรรมอันสำคัญนะคะฉะนั้นจากการศึกษาค้นคว้านะคะเป็นผลงานทางวิชาการของเราชิ้นนี้เพื่อที่จะนำเสนอถึงคุณค่าของครูบาช้างบทบาทของครูบาช้างและก็ความสำคัญของครูบาช้าง จากการศึกษาถึงผลงานทางวิชาการชิ้นนี้เราสรุปแล้ว <coughs> จะได้รับอะไรนะคะจะได้รับอะไรจากการศึกษาตรงนี้นะคะ เราจะได้รับ ความรู้นะคะที่มีความเป็นมามีเรื่องราวมีสตอรี่นะคะว่าบุคคลกลุ่มหนึ่งนะคะที่มีการปฏิบัติมาตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันสิ่งที่ปฏิบัติเนี่ยไม่ได้สูญหายไปไหนนะคะก็ยังสถิตอยู่กับตัวของบุคคลนั้นนะคะเมื่อมาถึงในกลุ่มชนปัจจุบันเนี่ยยังมีการเลี้ยงช้างอยู่ยังมีการส่งเสริมแล้วก็มีการอนุรักษ์นะคะ ฐานคติตรงนี้ก็ยังดำรงอยู่นะคะตราบใดที่ยังมีคน ตราบใดที่ยังมีคน เลี้ยงช้างอยู่ตราบนั้นนะคะ รูปปั้นขององค์พระพิฆเนศนะคะก็ยังเกิดความสำคัญในด้านถึงความสำเร็จนะคะประโยชน์นะคะแล้วก็การบรรลุถึงสิ่งสูงสุดเพราะว่าช้างเนี่ยถือว่าเป็นสัตว์ใหญ่เป็นสิ่งที่มนุษย์นะคะทุกยุคสมัยให้ความเชื่อถือว่าเป็นเป็นสัตว์ที่มีพละกำลังมากเป็นสัตว์ที่อยู่เคียงข้างมนุษย์แล้วก็เป็นสัตว์ที่ สามารถมารบอยู่เคียงข้างกับมนุษย์นะคะจนสามารถกู้บ้านแปลงเมืองไม่ว่าแต่เป็นวัฒนธรรม ชนชาติของชาวพม่านะคะชาวลาวนะคะชาวอินเดียโบราณนะคะแล้วก็กัมพูชาตลอดจนถึงประเทศไทยนะคะก็ยังนำสัญลักษณ์ของช้างเนี่ยมาเป็นสัตว์สำคัญแล้วก็ช้างก็ยังไปถูกปรากฏอยู่ใน ศึกสงครามแล้วก็การสร้างบ้านแปลงเมืองนะคะต่างๆนะคะอันนี้ถือว่าเป็นความสำคัญของช้างนะคะฉะนั้นช้างจึงถือว่าเป็นสัตว์ที่ได้รับการยกย่องแล้วก็นับถือจากอดีตสู่ปัจจุบันฉะนั้นผู้ที่มีความเกี่ยวข้องกับช้างในยุคก่อนจึงกลายมาเป็นบุคคลที่สังคมในปัจจุบันเนี่ยให้การเคารพและก็ให้การนับถือในฐานะเป็นผู้ที่เกิดก่อนในฐานะเป็นผู้ที่เรียนรู้คชสารในฐานะที่เป็นผู้นำแล้วก็ในฐานะเป็นผู้ที่มีจิตวิญญาณ ที่มีความสูงส่งในเรื่องของลิมิตทางด้านอารมณ์การประพฤติตนแล้วก็อยู่ในกรอบของศีลธรรมอันดีงามนะคะแล้วก็ต้องเป็นผู้ที่ปฏิบัติตนจนเป็นที่น่าเคารพเลื่อมใสนับถือของกลุ่มคนเลี้ยงช้างเช่นเดียวกันนะคะเพราะว่าในขณะที่ไปประกอบพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์คือพิธีกรรมบูชาเส้นประกำช้างนั้น ล้วนแล้วแต่มีความเชื่อถือว่าเป็นอาถรรพ์นะคะเป็นเชือกแห่งอาถรรพ์เป็นเชือกที่มีความศักดิ์สิทธิ์มากฉะนั้นจึงกระทำเล่นไม่ได้เลยฉะนั้นกลุ่ม คนเลี้ยงช้างแถบจังหวัดสุรินทร์จึงมีความเชื่อต่อเส้นประกำช้างเนี่ยอย่างมากทีเดียวนะคะฉะนั้นนานาสาระท้องถิ่นนะคะ yasothara ศิริภาประภากรก็นำเสนอเรื่อง บทบาทของกรูบาช้างนะคะของจังหวัดสุรินทร์ที่ปรากฏในผลงานทางวิชาการ ของ yasothara ศิริภาประภากรไว้เพียงเท่านี้นะคะกราบสวัสดีและก็กราบขอบคุณสำหรับการติดตามของทุกๆท่านสวัสดีค่ะ